เอามื้อนี้มาให้ความรู้เรื่อง วาย ซี วาย ซี เป็นเครื่องดนตรี ของประเทศ อเมริกามาผลิตในญี่ปุ่น โรงงานอยู่ในญี่ปุ่น วาย ซี ย่อมาจากคำว่า Yamaha Combo เป็นออร์แกนไฟฟ้า ตะกี้ตะกอนนั่น เสียงแคน เสียงแคนเนี่ยมันก็คล้ายเสียงออร์แกนนี่ละบางไม้ไผ่บางกูน บางกูน้อยๆเป็นเสียงแคน ฝรั่งมาเห็นได้ยินเสียง ก็ว่ามันม่วนก็เลยไปเฮ็ดเป็นออร์แกนลมตอนแรกเป็นออร์แกนลม เออ ต่อมากัน เขาไปเฮ็ด ในโบสถ์ฝรั่งออร์แกนลมเหมือนกัน มีท่อลมขึ้นหลังคาโบสถ์พุ่นน่ะอืม เป็นการเล่นดนตรี ของพวกคริสตจักร <coughs> บัดนี้เขาผลิตให้ยกได้ ให้เคลื่อนที่ได้ประกอบการ เล่นเพลง ก็เลยกลายมาเป็นเคลื่อนที่ มันจะมีรุ่น วาย ซี สิบ อืม วาย ซี สิบ อยู่ทางพุ่น อืม อันนี้ตัวนี้ วาย ซี ยี่สิบ เป็นการพัฒนาต่อยอด เออ ต่อยอดจาก วาย ซี สิบ มาเป็น วาย ซี ยี่สิบ เสียงดีขึ้นกว่าเก่าเอาลองฟังเสียงมัน นี่ เราสามารถปรับเสียงได้ เนี่ย ให้เสียงหันลิ้นอืม อืม เอาสั้นเร็วก็ได้ เสียงสั้นเนี่ยวิบราโตภาษาฝรั่งวิ วิบราโต เสียงสั้น สั้นน้อยอ่า สั้นเยอะสั้นมากมาก อ่า แล้วก็ปรับเสียงแหลมเสียงน้อยเสียงครึ่งเสียงกลางได้หมด นี่เอาเสียง เสียงสองครึ่ง สองฟุตครึ่งเขาเรียกว่า เอาเสียงหนึ่งฟุตครึ่งหรือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองนั่นนะ เออ เออมันแตกออกไปเองเอา เอาเสียงหนึ่งเต็มเต็มอืม อืมปรับ balance เสียงแตกก็ได้ นี่เสียงแตกตัว balance มัน อืมเสียงนุ่มนวลได้เมิด มันสั่นแฮงเอาขึ้น เพิ่มสอง ลดเบสลงก็ได้ เสียงแหลม สั่นแฮง ไม่สั่นเลยก็ได้ นี่บ่สั่นเลยเสียงธรรมชาติ อืม เสียงคล้ายหมอลำ